โอเค กล่องเครื่องมือ ตอนนี้ที่บ้านเรามีกล่องเครื่องมือไม่พอนะ หรือก็คือ Toolbox ที่เอาไว้ซ่อมนู่นซ่อมนี่ ตอนนี้ผมก็ เดินทางมาหมู่บ้านนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กล่องเครื่องมือติดไม้ติดมือไปบ้างหรือเปล่า แต่ผมก็แอบระแวงเล็กน้อย ว่าจะเจอ สิ่งมีชีวิต นอกเหนือจากผม เอาลูกตะกั่วมาประเคนให้ ซึ่งผมมีแต่หน้าไม้หนึ่งอัน กับปืนพกหนึ่งกระบอก ไม่ใช่เพราะผมไม่มีปืน แต่ผมเลือกที่จะใช้มันเอง แหม เอาเป็นแบกิวเลย โอเค หมู่บ้านละ ทำไม ผมไม่มีที่ให้แอบเลยว่าหมู่บ้านนี้แม่งทางเดินเข้าโล่งๆเลย เลาะป่าเข้าไปดีกว่า โอเค ผมจะเลาะป่าเข้าไปนะ แวงระแวง แวงระแวง ระแวงขั้นสุดยอด ไปไปไป นั่นอะไรอะ ป้ายอะ เป็นป้ายที่ติดอยู่ตรงถนน อะไรอะ แปลก ประตูบ้านยังปิดอยู่ ประตูบ้านยังปิดอยู่ โอเค ไป โอเค ผมเปลี่ยนเป็นปืนพกละ เข้าระยะประชิดหน้าไม้ไม่ทันได้กินเขา ไม่ทันได้กินเขาแต่ผมต้อง เสียงตีนตัวเองครับ หลอน หลอนเสียงตีนตัวเอง ไม่มีของ นี่มันคอก คอก เล้าไก่อะ ใช่ป่ะ ไม่รู้เล้าไก่หรือเปล่า มุดเข้ามาดูนี่มีของอะไรเปล่าวะ ครับ ไปเลย มีหูฟังหนึ่งอัน ขวานหนึ่งอัน เก็บไป เผื่อเป็นประโยชน์แก่เราตอนทำบ้านนะ ใช่ น่ากลัวชิบหายเลยตอนกลางคืน มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ ต้องระวังตัวให้เป็นเท่าตัวของตอนกลางวันนะ ตอนกลางวันยังมองเห็น ขนาดมองเห็นก็ยังมีโอกาสโดนฆ่านะนี่ตอนกลางคืนนี่ไม่รู้แบบว่า แม่งจะถึงตัวเราเมื่อไหร่นะ เราต้องระวังตัว ให้ถึงที่สุด ก่อน เก็บไป อันนี้เหรอ อืม จะเจอที่ซ่อมบ้านไหมเนี่ย ไปมามาเนี่ย จะเต็มเพราะขวานเอา เอาแป๊บเหล็กไปด้วย มาแป๊บเหล็กอยู่ไหนวะ ครับ ดูแค่นี้ออกได้ด้วย นึกว่าออกไม่ได้ ไม่น่ามีใครนะ ดูสภาพแล้ว ถ้ามีมันก็คงออกมา จากบ้านแล้วล่ะ มันต้องฟาร์ม มันต้องเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้ ไม่น่ามีใคร ณ ตอนนี้ ตอนผมฟาร์มเสร็จอาจจะมีคนมาเข้าข้างหลังก็ได้ ระแวงไว้ก่อน เป็นยอดคน ได้ยินเสียงน้ำไหล ห้องน้ำ เก็บ ลงจอดรถ มีรถหรือเปล่า เอ๊ะ ส่องดูไม่มีนะ คำเฮียเกียนนะ คนพิมพ์ในเซิร์ฟนะ ไม่รู้มันไปทำอะไรกัน สงสัยมันโดนฆ่าตายหรือไม่ก็โดนบุกบ้านนะ มันถึงบอกให้ มาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น อย่าง ยางเก็บ เบอร์ลัมเบอร์ ตรวจเก็บ เข้าประตูไหนออกประตูนั้น เจอแต่อุปกรณ์ช่างทั้งนั้นเลยนะไม่เจอกล่องเครื่องมือทั้งเลยโอ้ไอกล่องนี้ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่กล่องนี้อ่ะ เก็บแล้วเนี่ย ขยับตรงไหนได้บ้างวะ จึ๊บ โอ้ ทิ้งไว้นี่แหละ ไม่ได้ใช้ อยากเอาไปไม่มีช่องเก็บอะ อยากเอาไปก็ไม่มีช่องเก็บต้องทิ้งไว้นี่นะจำใจทิ้ง กระเป๋า ใหญ่กว่านี้ คงเป็นไปไม่ได้แค่นี้ก็หลังแอนแล้วนะ ได้ยินเสียงลมถ้าใครใส่หูฟังจะได้ยินเสียงลมลมในเกมนะเป็นเอฟเฟกต์ แม่งเสียงโคตรดังเลย ลงรถ นี้ตึกอะไรไม่รู้ เปิด ตะปู แอดมิน แอดมินทักมาในเซิร์ฟ อะไรเกิดขึ้น กาวเก็บ แอดมินดีดวันนี้ อยู่ไหมโย น้ำเก็บ เด็ก เก็บไป โอ้ เออ กล่องอิเล็กทริกตามหลอกหลอนมากเลย กล่องแล้วนะ กล่องแล้วแต่เราเก็บมันไม่ได้ ปิดประตูกัน อืมมีคนพิมพ์ว่าขายรถนะ ประตู น้ำกัน ตั้งคืนไว้ด้วย เอ้ยมืดจังวะ อย่างลมก็น่ากลัวระแวงไปหมดแล้วเนี่ย แอดมินบอกว่ามันจะกัดกิจกรรม ในเซิร์ฟห้า ห้าคูณห้าเอ้ยตีเอ้ยทีมทีมละห้าห้าสู้กันในเซิร์ฟนะแต่ละทีม คนในทีมถามว่ายังไง how เอ่อบานฝนตกนะตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปอีกที โอเคต่อจากเมื่อกี้ที่ฝนตกไปแล้วตอนนี้ฝนก็หยุดละ ผมก็เดินฟาร์มมาแล้วก็เอาของไปเก็บแล้วนะที่บ้านตอนนี้ผมก็อยู่กลางป่ากำลังจะไปฟาร์มอีกที่หนึ่ง เจอม้า โอเค ไปเราจะไปล่าม้า มาเป็นอาหาร ม้าที่ดี ไม่จำเป็นต้องอยู่บนฟอยล์ ทำ <laughs> โอเค จะใช้หน้าไม้นะมาดูกันว่า ลูกเดียวจะน็อกหรือเปล่า ม้าจะร่วงหรือเปล่า ไม่รู้ธนูกับหน้าไม้ไหนแรงกว่ากันนะ เฮดช็อต เฮ้ย ร่วงปะน่ะ ไม่ร่วงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันมันมันเอาลูกหน้าไม้ผมไปแล้ว ตาม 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 ตามรอยเท้า มันไปทางโน้น อะไรวะ วิ่งเร็วมาก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ มันเอาลูกหน้าไม้ผมไปแล้วนะลูกคาร์บอนลูกเดียวที่เก็บได้ โอเคหนึ่งดอกไม่สามารถล้มม้าได้โอเคตอนนี้ก็รู้แล้วออกไปฟาร์มตามทางรถแมปเดิมดีกว่า โกโก้ เสียงวิ่งดังนะเกมนี้เสียงทุกอย่างดังหมด กินเห็ดไม่หมดกินเข้าไป เอ๊ะตอนนี้เราก็อยู่กลางทุ่งแล้วนะ ถ้ามีบุญเราคงได้เจอม้าอีกตัว เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า เข้าจาก หลัง เข้าจากหลังหมู่บ้านนะ ติดป่า หรือเข้าจากทางขวาดิ เข้าทางขวาดีกว่า ขวาก็ได้ มันจำเป็นต้องหลัง หมู่บ้านละ ตรงนู้นมีกระต๊อบหลังหนึ่ง ทางซ้ายมีกระต๊อบหลังเล็กหลังหนึ่ง เดี๋ยว กระต๊อบอะ บ้านธรรมดา อาจจะเป็นยุ้งฉาง น่าจะเป็นบ้านเก็บของทั่วไป โอเค มาถึงจุดนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นปืน เผื่อเจอคนระยะประชิดหน้าไม้ยิงไม่ทันนะ แต่ถ้ามันมีปืนกลผมก็ยิงไม่ทันเหมือนกัน แต่ถ้าผมเจอมันก่อนก็ไม่แน่ อาจจะยิงมันตาย มีรถหรือเปล่า เอาไปดูกัน มีรถ เจอหัวหอม เก็บ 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 รองเท้า โอ้ เก็บมา ใช้นะครับ โอ้ เอาผ้าพันแผลเก็บไป เปลี่ยนหลัง มีอะไร โอ้ ดอกซอมบี้ อืม บานบอด ไหม ที่นี่คงจะไม่มีอะไรนอกจาก ขนนกนะเฮ้ยเชี่ยกดผิดโอ้โหปืนลั่นเลย เผยตำแหน่ง บรรจุกระสุน เปลี่ยน ต้องให้เต็มรังเพลิงไว้ตลอดนัดเดียวอาจจะเป็นนัดตัดสิน มีคนอยู่หรอกถ้ามีคนอยู่มันต้องมาหาผมแล้วใช่ไหม เอาลูกหน้าไม้กูไปไว้ไหนแล้วเนี่ยไอ้ซอมบี้ ซอมบี้ หน้าไม้กูไปไว้ไหนแล้วต้องกระทืบใช่ไหมเออนั่นไง ต้องกระทืบนะครับลูกหน้าไม้ถึงจะโผล่มา เอา เอาเมื่อกี้กดเก็บแล้วมันไปไหนวะ เอ้า หายแล้วมั้งเนี่ย เหมือนจะหาย ว่า โอ้ กลัวเก็บไปทำกระสุน ขวานอีกแล้วเหรอ เก็บทุกรอบเจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็เก็บ เหล็ก เมทัล เมทัล ครับ ปืน เก็บไปเผื่อเราต้องเอาไปคราฟกระสุนนะดินปืนแม่กุญแจ โอเค ไอพวกบ้านธรรมดานี่ผมจะไม่ค่อยเข้านะผมผมจะเข้าหาแต่แบบว่า ไอ้บ้านที่เป็นแบบว่าเหมือนห้องช่างอะ หาอุปกรณ์ซ่อมนู่นซ่อมนี่หาเหล็กนะไอ้บ้านธรรมดาไม่ค่อยเข้าอะเพราะเราไม่ต้องการอะไรจากบ้านธรรมดาละ บ้านธรรมดาส่วนมากก็ จะ drop เป็นพวก เสื้อผ้าทั่วไปอะอาหารกระทะอะไรพวกนั้นนะตอนนี้ไม่อยากได้นะ พอมีเยอะแล้วที่บ้าน ตอนนี้อยากได้พวกของซ่อมนู่นซ่อมนี่มากกว่า มีประโยชน์กว่านะ เอาไปซ่อมบ้าน บ้านธรรมดา ธรรมดาธรรมดา แล้วก็ธรรมดาธรรมดา แตงกวาหน่อย สวนแตงกวานะเดี๋ยวค่อยกลับมารูท เดินผ่านไปก่อน อืม บ้านธรรมดาเต็มไปหมดเลยนะเมืองนี้ โอเคเจอห้องช่างละ ห้องเก็บของห้องช่าง ปั๊บปั๊บ อะไรอ่ะ อ้าว อ้าว carbon arrow ลูกธนูคาร์บอนนะ แม่งเก็บไปเราก็ใช้ไม่ได้แม่งไม่ใช่ลูกหน้าไม้ ลูกธนูเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ ปั๊บ เต็มแล้วของ กระเป๋ากางเกงเต็มแล้ว ไม่ต้องเก็บเพิ่มละ ปั๊บ โอเค โอ้ เหล็กเจอตะปู ตะปูอีกแล้ว เก็บเก็บ เก็บ ตะปูอีกแล้วเก็บ เจอตะปูก็ต้องเก็บสิ เก็บปูนี่เอาไว้ทำอะไรได้หลายอย่างแนะนำให้เก็บ มีประโยชน์ บ่อยมากประโยชน์เยอะไม่ใช่ละ เหงาใช่ไหม คือคนเดียว เหมือนเหงา โอเคกระเป๋าเราเต็มแล้วนะ เอาขวานอันเดียวเลยกระเป๋าเต็ม นะอยู่ในห้องนี้เหรอวะปิด อยู่ไหนวะ อ่าอยู่ในห้องจริงด้วย ห้องช่างใช่เราจะเอาค้อนปอนไปทุบหน้ามันกัน ไหนวะ ปาบเอาไม่โดน มึงก็ตีกูไม่โดนตีมึงไม่โดนเหมือเหมือ โอเคไปดูห้องช่างกัน ได้อะไรหรือเปล่า ไม่ติดไม้ติดมือ กล่องซ่อมอ่ะเอากล่องซ่อมอ่ะ เป็นแมกกาซีนมาอยู่ในนี้ได้ไงวะ เก็บ เศษผ้า น็อต โอ้โห ได้ ย้ายช่องเหลือ Come to me โอเคใกล้ มีคนคุยกันนะเซิร์ฟ ยังเหลือไอ้นั่นนี่หว่า อ่าเหลือตรงนี้ ก่อนหน้านี้เจอกล่องซ่อมไปแล้วนะกล่องหนึ่ง ถ้าเจออีกกล่องอย่าว้าวอ่ะ เฮ้ย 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 ไม่เจอ ไม่เจอที่ซ่อมปืน แต่เจออย่างอื่นแทน คืออะไร ใช่ เอาอันเนี้ย ทำไงอ่ะ ไม่มี เพราะไม่ ไม่พอช่องอ่ะ ถือใส่มือไว้แล้วกัน ไม่ต้อง ไม่ต้องถือปืนขู่ รีบกลับบ้านดีกว่า รีบกลับบ้านดีกว่า ย้อนกลับไป โอ๊ยโอ๊ย ไม่เจอใครวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่ฟาร์มแบบหวาดระแวง เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับบ้านกันเอาของไปเก็บนะ ของเต็มตัวแล้วที่ได้มา เฮ้ย ตกน้ำปุ๊บ กระโดดทัน โอเค ไปเจอไปเจอกัน part หน้า บ๊ายบาย